หมัดมังกรผงาดเขาโลซันหรือว่าโลซันโชริวฮะท่าประจำตัวของ Dragon Saint ชิริวที่เป็นการรวบรวมพลังคอสโมแล้วก็ปล่อยหมัดเสยขึ้นไปด้านบนเหมือนกับมังกรที่ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าซึ่งก็เป็นหมัดที่ทรงพลังมากพอที่จะทำให้น้ำตกขนาดยักษ์ของเทือกเขาโลซันหรือว่าโกโลโฮไหลย้อนกลับขึ้นไปด้านบนโดยผู้ที่ฝึกสอนวิชานี้ให้กับชิริวก็คือผู้เฒ่าโดโกซึ่งแท้ที่จริงแล้วเนี่ยก็คือไลบ้าโดโกโกเซนแห่งราศีตุลซึ่งก็ถือว่าได้อาจารย์โกงสุดในบรรดาบอลเซนทั้งห้าซึ่งนอกจากหมัดมังกรผงาดเขาโลซันเนี่ยก็จะมีหมัดมังกรเหินโลซันหรือโลซันริวฮิโชที่จะเป็นการปล่อยหมัดมังกรออกไปในแนวราบแล้วก็ท่าใหญ่อย่างหมัดร้อยมังกรสังหารหรือโลซันเฮกุริวฮะซึ่งก็เป็นการปลดปล่อยคอสโมที่รุนแรงเหมือนกับมังกรผงาดโลซันเป็นร้อยตัวโดยท่านี้เนี่ยก็จะถูกใช้โดยทั้งชิริวแล้วก็โดโกและท่าสุดท้ายก็คือท่ามังกรทะยานโลซันหรือโลซันโคริวฮะไม้ตายต้องห้ามที่จะทำการล็อกศัตรูจากข้างหลังเผาผลาญคอสโมจนถึงขีดสุดแล้วก็ทำการจับศัตรูแล้วก็ตัวเองเนี่ยพุ่งทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าโดยทั้งคู่เนี่ยก็จะเสียดสีกับชั้นบรรยากาศแล้วก็มอดไหม้ตายตกไปตามกันซึ่งก็เป็นท่าพลีชีพที่ชิริวเนี่ยใช้จัดการกับแคปิคอนชูล่า